Out, cause
Sweet Willy A M.
Out, cause
Jody's been arrested.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมา test นะครับ Autolube ของ พี ที นะครับที่เป็น ทู ที ตัวนี้มีเพื่อนๆ request กันเข้ามานะครับว่าให้รีวิวตัวนี้ให้หน่อยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการซื้อมาแล้วนะฮะตัวนี้มีขายที่ปั๊ม พี ที นะครับ เป็น Autolube สามารถซื้อได้ใกล้บ้านเลยนะครับ ก็คือไปที่ปั๊มนะฮะมีขายทุกปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็น Autolube เกรดกึ่งสังเคราะห์นะครับ ตัวนี้มีวันเดือนปีผลิตนะครับ ตัว พี ที ตัวเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลเลยนะครับว่ามันเป็น Autolube อะไร มีค่า flash point อะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวเนี้ยทำได้ดีมากเลยนะครับ ก็คือฉลากด้านหลังเนี่ยแจ้งไว้หมดเลยว่าว่า flash point เท่าไหร่ ความหนืดเท่าไหร่นะครับ ตัวเนี้ยได้บอกไว้หมดเลยนะฮะ เป็นอีกหนึ่ง Autolube ที่แจ้งรายละเอียดได้ดีมากนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ตรงๆเลยนะครับ ทำไมค่ายอื่นไม่ทำแบบนี้บ้างก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ยได้แจ้งบอกไว้หมดว่าอัตราส่วนผสมเท่าไหร่นะฮะ ห้าสิบต่อหนึ่งก็คือน้ำมัน ห้าสิบ ลิตรนะครับ ผสมอันนี้ หนึ่ง ลิตรนะฮะ แต่นี่มันที่ผมซื้อมานี่มันครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็บอกเลยว่า flash point นี่อยู่เท่าไหร่นะ เป็นกึ่งสังเคราะห์ก็จริงนะครับ แต่ flash point นี่ทนอุณหภูมิได้ เก้าสิบแปด องศาเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวลอง test เหมือนเดิมนะครับ อย่างหลังจากที่เคย test test มาก็ต้องมีหัวเทียนใหม่นะครับ หนึ่งหัว หัวเทียน แล้วก็ Autolube ตัวนี้จะ test ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็คือระยะทางประมาณสัก ห้าร้อย โลได้นะ ประมาณ ห้าร้อย โล ก็คือผมใช้ประมาณ หนึ่ง เดือนละ หนึ่ง เดือนเนี่ยผมขี่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยเดี๋ยวมาเปิดดูว่า มาเปิดดูเขม่าที่หัวเทียนว่ามันมีเกาะอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้จะไม่เปรียบเทียบกับ เอ่อ ยี่ห้ออื่นนะครับ เดี๋ยวจะไปพาดพิงกับยี่ห้ออื่นมากเกินไปเนาะ อันนี้ผมจะไม่เปรียบเทียบว่ากับปตทอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวกึ่งสังเคราะห์ มันต้องเปรียบเทียบกับตัวกึ่งสังเคราะห์ด้วยกันนะครับ แต่คราวนี้จะเปรียบเทียบซะทีเดียวมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องลิขสิทธิ์อะไรกันนะครับ ตัวนี้ ไม่เหมาะสำหรับรถรอบสูง นะครับไม่เหมาะ เพราะว่า มันเป็นกึ่งสังเคราะห์ด้วยแล้วก็ประสิทธิภาพของมันคง เทียบกับตัวกึ่งสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ เพื่อนๆไปใช้กับพวกรถรอบสูงนะครับอย่างเช่นพวก รถทิปที่เอาไว้วิ่ง รอบ เก้าพัน หมื่น ตลอดทางเนี้ยก็คือไม่เหมาะนะครับก็คือเหมาะสำหรับรถที่ ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับรอบไม่สูงมากนะหรือเป็นรถที่ คือก็คือเราเป็นรถที่ไม่ได้ใช้รอบสูงตลอดเวลานะครับตัวนี้เหมาะนะครับตัวนี้เหมาะเลย เดี๋ยวมาดู น้ำภายในกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้เนาะ มาใช้ครั้งแรกเหมือนกัน มีเพื่อน request กันเข้ามานะครับ ก็เอามาลองเลย อันดับแรกเดี๋ยวดูสีน้ำก่อน น้ำไม่ค่อยมีความเหนียวมากนะครับ โอ้อันนี้ เขาว่ากันว่ามีกลิ่น มีกลิ่นหอมนะฮะเขาว่ากันว่าอย่างนั้น หลังจากที่ดมดู กลิ่นหอมนะฮะกลิ่นหอมกลิ่นหอม กลิ่นหอม ประมาณขนมอะลูกอม อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวดูสีน้ำดีกว่า โอเคน้ำอันนี้น้ำสีเขียว น้ำสีเขียวนะครับ แต่กลิ่นหอมเลย กลิ่นหอมเหมือนขนมเลยชอบชอบอันนี้ชอบนะครับ น้ำเป็นประมาณนี้สีเขียว นะครับน้ำเป็นสีเขียวก็ตามปกติออโตลูกึ่งสังเคราะห์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สีเขียวอยู่แล้วประมาณนี้นะ เดี๋ยว หนึ่งเดือน มาสรุปข้อสรุปกันนะครับว่า หลังจากใช้ไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ยังขอย้ำอีกทีนึงครับมันไม่เหมาะกับรถรอบสูงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผม พาไปใช้แล้วรถลูกติดอันนี้คือผม ไม่รับรู้ไม่รับผิดชอบนะครับเพราะว่า มันไม่เหมาะนะครับ หนึ่งเลยมันเป็นกึ่งสังเคราะห์เนาะ รถเราทำเครื่องไปแพงเราก็ควรที่จะใช้กับรถที่ใช้ออโตลูปที่เหมาะสมกับรถนะครับ แต่ตอนนี้ถามว่าถ้าจะให้มันไปใช้กับ รถรอบสูงได้ไง ก็คือต้องผสมหัวเชื้อนะครับก็ต้องผสมหัวเชื้อเข้าไป นะครับ แต่ทางที่ดีก็ซื้อออโตลูปที่มันเป็นเกรดที่ดีกว่านะครับอันนี้มันเหมาะสำหรับรถที่ ไม่ต้องการรอบสูงมากนะครับใช้ชีวิตประจำวันรถใช้ชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นจะต้องใช้ดีมากใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณเอางี้ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็คงรีวิวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาดูข้อสรุปหลังจากใช้จริงกันดีกว่าว่ามันจะมีเขม่าเกาะเยอะประมาณไหนเนาะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ